มาดูกันนี้ครับตัวแสบสายบรรทุกครับดีครับโหดสับเกียร์ดีครับแต่มาดูกำลังเครื่องในทางครับได้หรือไม่ได้ครับ ว้าวไงโยนเกียร์ด้วย หมดแล้วครับคลัตช์หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วฟรีคลัตช์หมดแล้วครับ
เหมือนรถมันลื่นๆครับ
ยางแข็งนะยางเต็ม นักแข่ง อายุเยอะแล้วปลอมตัวมาว่าเป็นนักแข่งมือใหม่ อายุนี่จะเข้า60อยู่แล้วนะครับ
18079ครับคันแรกครับ
คันต่อไปนะครับหมายเลข301ครับ
เป็นทางด้านของนพดลเซอร์วิสครับ
เป็นน้องเกดนะครับน้องเกดครับ
ครับผม
นี่ครับยอมไปยืมรถลูกค้า
น่าจะอยู่ในเวท
โอ้อาการเหมือนคลัตช์ลื่นครับ
น่าจะอยู่ในเวท15ป่ะครับ
อุ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยเอาเว้ยไม่ธรรมดาเว้ย
ด่วนหมากสดครับ
เอาเว้ย ถ้าขับรถแบบนี้แนะนำนะครับให้ไปขับรถซื้อกับข้าวให้ผัวกินเหมือนเดิมดีกว่านะครับ
หัวนั่งไปด้วยครับ
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมขับแบบนี้นะครับ19603ครับ
น่าจะอันดับ3ครับตอนนี้
คันนี้หมายเลข604ครับตัวแสบสายบรรทุกครับ
304ครับ
403
ตัวแสบสายบรรทุกครับ
ไอ้ กูเริ่มรั่วตั้งแต่รุ่นแรกเลยในรุ่นโบเดิมนะครับโบเดิมเอารถมา
อันนี้
standby ได้เลยนะครับโบเดิมนะครับในรุ่นเต็มที่นะครับ ว้าดูกระชากเกียร์ด้วย
โยนเกียร์เลยครับหัวที่โลกเลย
โอ้ธรรมดาที่ไหนครับ
น่าจะอยู่ในเวท13 14ครับ
และดูเวลาครับ โอ้หลุดครับหลุดครับ 16.922 ครับ
ไป
ละ ออกรถ2 run เนี่ย1เบอร์วิ่ง2 run นะครับ AB นะครับ1เบอร์วิ่ง2 run AB นะครับ
ที่อยู่ A คู่อยู่ B นะครับรู้อยู่แล้วนะครับเพราะมันต้องกลับแข่งครับ ใน track B ครับ 404 ครับ MKK ครับ อู่ช่างหม่ำครับ เสี่ยเม้งที่เหล็กซิ่งครับ ใน track A เนี่ย403 ครับ หญิงเด่งนักเลงส่งผักครับ ตอนนี้เราอยู่ในเทอร์โบเดิม
คู่ต่อไปครับเชิญเลยครับคู่ต่อไปครับ ขึ้นรถเลยครับคู่ต่อไปขึ้นรถเลยครับไปเป็นคู่นะครับ ขึ้นเลยนะครับไปเป็นคู่นะครับวิ่ง A วิ่ง B อยู่แล้วนะครับ
16105 ใน track B ครับ 19 578 ใน track A ใน track B ครับ 402 ครับท็อปนักเลงส่งผักครับ 17537 ครับ ไปดู track A ครับ 401 ครับ ช่างเล็กโคราชครับ
เจ้าหน้าที่รถครับมาดูไฟที่ โรงอาหารด้วยนะครับไฟมืดตึ๊บเลย มาดูวันนี้ครับ เดิมกว่านี้ก็รถออกจากศูนย์แล้วครับ กองอากาศยังเดิมอยู่เลย กระป๋องก็ยังเป็นกระป๋องเดิม
ครับ
ไฟฟ้าคุมอยู่อันอื่นนี่เปลี่ยนเป็นกระป๋องหมดแล้วเปลี่ยนกระป๋องหลุดแล้ว
405 ครับก๊อตรังสิตครับ เสียทรายซอฟกิ๊กไก่สดครับ
ไอ้ก๊อต เดี๋ยวมึงเบรกก่อนดิเบรกก่อน มึงเปิดประตูดิ กูอนุญาตให้มึงขับรถมือใหม่ถ้ามึงขับแบบนี้นะกูอนุญาตไอ้เย็ดเป็ดแข่งรถเหี้ยอะไรใส่เกียร์ถอยหลัง ไอ้ก๊อต
16099 ครับ
สรุปไอ้ก๊อตถอยหลังวิ่งเท่าไหร่วะเมื่อกี้นะ
16099 ครับ
แล้วเวลาใครดีสุดตอนเนี้ย
ดีที่สุดครับ
ที่บอกไอ้เกียร์ถอยหลังเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห สู้ ผู้เก่งดิ ผู้เก่ง 6,000 เนี่ยต้องมาแล้ว เยอะด้วยคู่นี้เงินรางวัล 6,000 บาทครับ เอารถมารอเลยนะครับ
15 6 2 2ครับดีสุดแล้วครับตอนนี้ มาจะเหลือประมาณสัก2 คันครับในรุ่นนี้นะครับในรุ่นต่อไปเราก็จะ ไปใน คู่
คู่พิเศษ
ครับ
คู่นี้ชิงเงินรางวัล 6,000 บาทนะครับในคู่นี้ครับ คู่นี้วิ่งรันเดียวแต่
ครับผม
คู่อนุญาตให้ฟาวได้หนึ่งครั้ง
ก็คือฟาวปุ๊บ
เบรกแล้วถอยหลังกลับมาออกใหม่
ใช่ครับ
ถ้าฟาวสองทีจบครับ ยกซดหมดชามครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นช่างปั้นรังสิตแล้วก็ช่างสอนนะครับ standby ได้เลยนะครับสรุปแล้วเนี่ยคู่พิเศษ3คู่เนี่ยมีก้อนทั้ง3คู่เลย
ว่าก็ตั้งไว้ให้แล้ว3 คัน
ก้อนตั้งอย่างเดียวเลยชั่วโมงนี้ ไอ้ก้อนเกียร์ถอยเมื่อกี้เนี่ยนะ
นี่ครับเนี่ย ตอนนี้3 5 15 6 6ถ้าจะยืนหนึ่งต้องดีกว่านี้ครับ
ก็บอกแล้วครับบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ได้มาโชคช่วยนะครับ มันคือการแสดงหรือว่าการตั้งใจจริงๆนะครับ
ดีครับ 58ครับดีกว่าเดิมครับ
วิ่งครบยังครับตัวเดิมครับวิ่งครบหรือยังครับ
น่าจะเหลือประมาณ รัน2 รันไม่เกินนี้ครับ
วิ่งให้ครบเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเบรกนะครับแล้วก็ เติมของในแท็กหน่อย เติมของในแท็กหน่อย นะครับเพื่อ battle ในคู่พิเศษครับ
5825ครับ เหลือครับมาเลยครับ ตอนนี้ขยับ ที่เดิมนะครับ มี15 6แล้วก็15 8แต่15 8เนี่ยอาจจะจุดหลังเท่ากันด้วย มี2คันถ้าจำไม่ผิดนะ825เท่ากัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมคิดว่าน่าจะเท่ากันทุกจุด เฮ้ย 15 498ครับ ดูอีกหนึ่งรันครับอีกหนึ่งรันครับ น่าจะดีกว่าเดิมครับมีอาจจะถึง15 3เป็นไปได้ครับ 15 4 4 9ครับเท่าเดิมนะครับน่าจะจบเรียบร้อยนะครับในรุ่น
คู่นี้ครับชิงเงินรางวัล 6,000 บาทครับก๊อต UB นะครับช่างแพะ UA
วิ่งแบบไหนครับ
กติกาชิงไฟ รันเดียวรู้เรื่องแต่ ฟาวได้1ครั้งครับ
ฟาวต้องถอย
ฟาวต้องถอยมาเมื่อกี้ผมแจ้งมาแล้ว ทีมงานปล่อยรถไปไหน
มาดูคู่แรกครับในคู่พิเศษครับในคู่พิเศษคู่แรกนะครับของค่ำคืนนี้ ในงาน meeting คอกซิ่งแดนสยามครับ เดี๋ยวเราสัญญาณ burn พร้อมกันนะครับจาก A จาก B นะครับเจ้าที่ให้สัญญาณ burn พร้อมกันนะครับ burn พร้อมกันนะครับจะได้ไม่เสียเปรียบและได้เปรียบนะครับ
มาพร้อมแล้วครับเข้าตำแหน่งเบอร์ยางได้เลยครับ track A เป็นทีมงานช่างแพะนะครับส่วนทางด้าน track B นะครับ จะเป็นทีมงานของก๊อตลังสิตครับ
ครับ A พร้อมครับ B พร้อมครับ เบิร์นได้เลยครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับคู่นี้ไปเช็คมาแล้วเทอร์โบนี่อยู่ในเวท5
15ทั้งคู่
ประมาณนั้นครับ
แต่เครื่องไม่รู้ครับ
ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็น เครื่องเนี่ยน่าจะเป็น 4JJ3 ทั้งคู่
น่าจะใช่ครับ
หรือยูโร 4 ทั้งคู่เพราะรถสมัยนี้ดูหน้าไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ดูหน้าไม่ได้จริงๆแม่งซื้อรถมาคันเดียวแปลงตั้งแต่ดีแม็กปี 12 จนเป็นปี 24 ได้อะโคตรเก่งอะ เอาละครับทั้งสองคันครับเข้าไฟสองดวง อะ ทิปหายไม่น่ามีหรอกมีไม่น่าแล้วมาแล้วให้สัญญาณครับให้สัญญาณทั้งสองคันครับ
มาดูครับจะ A หรือ B ที่กำชัยในรอบนี้ในคู่นี้ครับสองดวงครับสองดวงครับ สวยงามครับ บีเหมือนจะออกดีกว่าเล็กน้อยแต่เอช้อนนะครับเอดีกว่าครับเอจะดูดีกว่าจะหยุดที่แข่งไหนครับ
หยุดเสียงเครื่องยันยานครับและดูครับ A หรือ B ครับ
เรียบร้อย
14.5 ตัด 14.6 ครับช่างแพะครับชนะไปครับ
แม่เอดีกว่าตั้งแต่ออกตัวตรงหมดติดพุทธเอดีกว่าเลยครับ
โอ้ครับ เรียบร้อยครับชุดแรกครับช่างแพะชนะไปครับ
แม่เมื่อกี้มีเรียกราคาด้วยเกือบไป
นั่นแหละเมื่อกี้มีเรียกราคาแล้วด้วย
ครับถ้าติดเนี่ยเรียบร้อย
คู่แรกนะครับชิงเงินรางวัล600,000 600,000นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ช่างสอนนะครับช่างสอน โยนหัวก้อยได้ เลือกแท็ก B ครับ
ครับ
ก๊อตลังสิตอยู่ A นะครับ
ในคู่นี้แข่ง2ใน3นะครับ2ใน3นะครับ